ถ้าคุณตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าทุกอย่างรอบตัวกลับไปอยู่เมื่อวาน คุณจะทำยังไง เสียงนาฬิกาดังขึ้นเขาลืมตา แต่ทุกสิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่ วันนี้มันคือ เมื่อวานที่เขาเคยอยู่มาแล้ว ใครบางคนกำลังเล่นเกมกับเวลาและเขาคือเหยื่อของมัน อย่ากระพริบตา เพราะทุกวินาทีที่ผ่านไปอาจเป็นวินาทีสุดท้ายที่เขาจะได้อยู่ในวันนี้ เขาตื่นขึ้นมาในเมื่อวาน แสงแดดยามเช้าส่องผ่านผ้าม่านเก่าๆเข้าสู่ห้องนอนที่เงียบสงัด กลิ่นกาแฟลอยมาเบาๆจากห้องครัว เสียงนกร้องอยู่นอกหน้าต่าง ทุกอย่างดูเหมือนปกติ แต่มีบางอย่างผิดไป นาฬิกาบนผนังบอกเวลาเจ็ดโมงเช้า แต่วันที่บนปฏิทินกลับเป็นเมื่อวาน เขาขมวดคิ้ว ใจเต้นแรง ราวกับสมองพยายามปฏิเสธสิ่งที่เห็น เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าจอแสดงข้อความที่เขาได้รับเมื่อวานนี้ ข้อความเดียวกันที่เขาจำได้ว่าได้ลบไปแล้ว มือของเขาสั่น เขากดดูภาพในแกลเลอรี่ ทุกภาพที่ถ่ายเมื่อวานยังอยู่ รวมทั้งภาพที่เขาแน่ใจว่าไม่ควรมีอยู่แล้ว เขาเดินไปที่หน้าต่าง ถนนข้างนอกเงียบผิดปกติ เสียงลมพัดผ่าน กลิ่นฝนค้างคืนยังคงชื้นในอากาศ เด็กหญิงคนหนึ่งปั่นจักรยานผ่านหน้าบ้าน เธอสวมชุดนักเรียนแบบเดียวกับเมื่อวาน และเขาจำได้ชัดเจนว่าเธอเดินทางผ่านตรงนี้ไปแล้วเมื่อวานเช่นกัน เขาหันกลับไปมองโต๊ะทำงาน บนโต๊ะมีเอกสารกองหนึ่ง เป็นเอกสารที่เขาจำได้ว่าได้ส่งให้เจ้านายไปแล้วเมื่อวาน แต่ตอนนี้มันกลับมาอยู่ตรงหน้าอีกครั้ง หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงนาฬิกาเดินช้าๆ ทุกวินาทีหนักหน่วงราวกับเสียงตอกตะปูในหัว เขาเปิดทีวี ข่าวเช้าออกอากาศอยู่ ผู้ประกาศหญิงพูดประโยคเดิมทุกคำ เหมือนเทปบันทึกซ้ำ เขาเริ่มหายใจที ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะย้อนกลับมา ทุกอย่างติดอยู่ในเมื่อวาน เขาโทรหานายจ้าง ปลายสายรับด้วยน้ำเสียงสดใส พูดประโยคเดิม เหมือนเช้าวันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย เขารู้สึกเย็นวาบทั่วร่าง เหมือนเลือดในกายหยุดไหล เขารีบเปิดประตูออกไปนอกบ้าน แต่ท้องฟ้ามีสีเทาหม่นเหมือนถูกทับด้วยฝุ่น ลมเย็นพัดแรง เสียงอะไรบางอย่างดังอยู่ในหูเหมือนเสียงกระซิบ เขาหันกลับไปมองบ้าน ประตูที่เปิดไว้กำลังปิดช้าๆ เหมือนมีใครอยู่ข้างใน เขาก้าวถอยหลัง สายตาเริ่มพร่ามัว เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนกลับ เสียงนาฬิกาดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงของเข็ม เป็นเสียงหัวใจของเขาเองที่เต้นถี่และแรง เขาหลับตา และเมื่อเปิดขึ้นอีกครั้ง เขาอยู่บนเตียงเดิม ในห้องเดิม แต่แสงนอกหน้าต่างมืดลง และปฏิทินยังคงแสดงวันที่เมื่อวานอยู่เหมือนเดิม เขามองปฏิทินตรงหน้าอย่างช้าๆ ตัวเลขวันที่นั้นดูเหมือนจะเต้นเบาๆราวกับมีชีวิต เขากระพริบตาแรงๆหลายครั้ง แต่วันที่ก็ยังคงเดิม เป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำกับตัวเอง เสียงของเขาแหบแห้ง ในอกเริ่มแน่น เหมือนมีบางสิ่งบีบหัวใจไว้แน่นจนแทบหายใจไม่ออก เขารีบลุกจากเตียง วิ่งไปที่กระจกหน้าตู้เสื้อผ้า ภาพสะท้อนตรงหน้า ใบหน้าของเขาดูอ่อนล้ากว่าที่ควรจะเป็น ใต้ตาคอล้ำลึก ดวงตาแดงช้ำเหมือนคนที่ไม่ได้นอนมาหลายวัน เขายกมือแตะกระจก แต่ผิวเย็นเฉียบ และทันใดนั้น ภาพสะท้อนกลับเคลื่อนไหวไม่พร้อมกับเขา มันยังคงยกมือค้างไว้ ในขณะที่เขาชักมือกลับ หัวใจเขาเต้นแรงราวกับจะทะลุอก เขาก้าวถอยหลังจนชนขอบเตียง เสียงกระจกแตกร้าวดังเบาๆ รอยร้าวเล็กๆแผ่กระจายออกเหมือนใยแมงมุม เขารีบวิ่งออกจากห้อง บันไดไม้ส่งเสียงเอียดอาร์ตในทุกย่างก้าว กลิ่นอับชื้นในบ้านชัดเจนขึ้น เหมือนบ้านนี้ไม่ได้มีใครอยู่มาหลายปี เขาเปิดประตูห้องครัว ทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งเดิม กาแฟถ้วยเดิม ยังคงวางอยู่บนโต๊ะ แต่ไอน้ำหายไปแล้ว เขายกถ้วยขึ้นดื่ม รสขมเย็นเฉียบจนฟันสั่น แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกคือ มีลิปสติกติดอยู่บนขอบถ้วย สีแดงเข้ม สีเดียวกับที่ภรรยาเคยใช้ เขาวางถ้วยลงทันที เสียงกระทบโต๊ะดังแกรกเบาๆ เขามองไปรอบๆ ทุกอย่างเงียบงัน แต่กลับรู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ในบ้าน มีใครอยู่ไหม เขาพูดออกมาเบาๆ ไม่มีเสียงตอบกลับ เขาเดินไปเปิดประตูหลังบ้าน แสงแดดอ่อนๆส่องลงมาบนสนามหญ้า แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น รอยเท้าขนาดเล็กลึกลงไปในดินชื้น เป็นรอยเท้าที่มุ่งตรงจากบ้านเข้าสู่ป่าหลังบ้าน เขาจำได้ว่าเมื่อคืนเขาอยู่คนเดียว แต่รอยเท้านั้นเหมือนของผู้หญิง และเขารู้ดีว่าเป็นของใคร เขาเดินตามรอยเท้าไปช้าๆ เสียงลมหายใจของตัวเองดังชัดในความเงียบ กลิ่นดิน กลิ่นใบไม้ กลิ่นฝนเก่าปะปนกันจนเหมือนกลิ่นของความฝัน รอยเท้านั้นหยุดอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ ใต้ต้นไม้ มีดอกไม้สีขาววางอยู่หนึ่งดอก เป็นดอกที่ภรรยาเขาชอบมากที่สุด เขาก้มลงหยิบมันขึ้นมา กลีบดอกไม้ยังคงสด เหมือนเพิ่งวางไว้เมื่อครู่ แต่ทันใดนั้น เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู เธอยังอยู่ที่นี่ เขาหันขวับไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่กลิ่นน้ำหอมของเธอลอยมากับสายลม เขาเริ่มเดินกลับบ้านอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นแรงจนแทบจะได้ยิน เมื่อถึงประตูหลังบ้าน เขาเห็นบางสิ่งที่ทำให้ขาแทบหมดแรง บนโต๊ะอาหาร มีจานสองใบ และอาหารจานโปรดของเขากับเธอ ถูกจัดเรียงไว้อย่างเรียบร้อย ไอร้อนลอยขึ้นจากอาหาร เหมือนเพิ่งปรุงเสร็จ เขาก้าวถอยหลัง ในห้องครัวไม่มีใคร แต่เสียงช้อนกระทบจานดังเบาๆ เหมือนมีคนกำลังกินอยู่ตรงนั้น เขารู้สึกเหมือนถูกมองอยู่จากทุกมุม เหงื่อเริ่มไหลซึมทั่วแผ่นหลัง เขาหันไปทางห้องนั่งเล่น ทีวียังคงเปิดอยู่ ผู้ประกาศข่าวพูดซ้ำประโยคเดิมไม่หยุด วันนี้วันที่ สิบห้า สิงหาคม เขารีบมองไปที่ปฏิทินอีกครั้ง วันที่บนปฏิทินคือ สิบห้า เหมือนเดิมกับเมื่อวาน เขาเริ่มตระหนักว่านี่ไม่ใช่ฝัน แต่มันคือกับดักของเวลา เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นอีกครั้ง เปิดดูรายชื่อผู้ติดต่อ ชื่อของภรรยาอยู่ตรงนั้น ทั้งที่เธอจากไปแล้วเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว มือของเขาสั่น เขากดโทรออก เสียงเรียกสายดังขึ้นหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง แล้วมีเสียงรับสาย ฮัลโหล เสียงนั้นอ่อนโยน อบอุ่น และคุ้นเคยจนหัวใจแทบแตกสลาย นี่เธอเหรอ เขาถามเสียงสั่น เธออยู่ที่ไหน เสียงปลายสายหัวเราะเบาๆ ฉันบอกแล้วไง ฉันอยู่กับเธอเสมอ สัญญาณเงียบไป แล้วมีเสียงลมหายใจเบาๆตามมา เขาถือโทรศัพท์แน่น ดวงตาเริ่มพร่ามัว นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วทันใดนั้น โทรศัพท์ในมือดับลง หน้าจอมืดสนิท และเสียงจากทีวีเปลี่ยนไป ภาพบนหน้าจอแสดงให้เห็นชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน ใบหน้าเหมือนเขาทุกอย่าง แต่สายตาว่างเปล่า ราวกับศพที่ยังหายใจ เสียงผู้ประกาศพูดขึ้น เขาตื่นขึ้นมาในเมื่อวาน ทุกอย่างรอบตัวเริ่มสั่น บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน เสียงนาฬิกาดังรัว เขาพยายามจะวิ่ง แต่ขาไม่ขยับ เขามองไปที่กระจกบนผนัง ภาพสะท้อนในนั้นยิ้มให้เขา แต่เขาไม่ได้ยิ้ม แล้วภาพสะท้อนค่อยๆเอื้อมมือออกมาจากกระจก ปลายนิ้วแตะที่แก้มของเขาเบาๆ เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง เขากรีดร้อง แสงทุกดวงในบ้านดับวูบ และในความมืดนั้น เสียงกระซิบของเธอดังขึ้นอีกครั้ง อย่าตื่น เพราะถ้าเธอตื่น ทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เสียงหัวใจของเขาเต้นแรง แต่เบาลงเรื่อยๆ เหมือนถูกกลืนหายไปกับความเงียบของเมื่อวาน แสงเช้าสาดเข้ามาทางหน้าต่างอีกครั้ง เขาลืมตา ลมหายใจเข้าออกช้าๆ เขามองไปที่ปฏิทินบนผนัง และวันที่นั้นยังคงเป็นเมื่อวานอีกครั้ง แสงแดดยามเช้าส่องเข้ามาอีกครั้ง ผ่านผ้าม่านสีซีดที่ปลิวเบาๆตามแรงลม เขานอนนิ่งอยู่บนเตียง สายตาจ้องไปที่เพดานที่เริ่มมีรอยแตก ทุกอย่างเหมือนเดิม กาแฟถ้วยเดิม ข่าวเช้าเดิม เสียงนาฬิกาเดินซ้ำรอยเดิม แต่ในใจของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาลุกขึ้นช้าๆ เดินไปที่หน้าต่าง มองเห็นโลกภายนอกที่ยังติดอยู่ในเมื่อวาน เด็กหญิงคนเดิมปั่นจักรยานผ่านอีกครั้ง แม้แต่เสียงนกก็ยังร้องเป็นทำนองเดิม แต่ครั้งนี้เขาไม่ตกใจ ไม่พยายามหนี เพียงยิ้มบางๆแล้วหลับตาลง ในหัวของเขามีแต่ภาพของเธอ เสียงหัวเราะของเธอ และดอกไม้สีขาวใต้ต้นไม้หลังบ้าน เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าเมื่อวานไม่ใช่คำสาป แต่มันคือของขวัญ ของขวัญจากใครบางคน ที่อยากให้เขาได้อยู่กับความทรงจำครั้งสุดท้าย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตราบเท่าที่หัวใจยังจำได้ เขาเดินออกไปหลังบ้าน นั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ ถือดอกไม้สีขาวในมือ สายลมอ่อนๆพัดผ่านใบหน้า และในเสียงลมนั้น เขาได้ยินเสียงของเธออีกครั้ง ถ้าเธอยังอยู่ในเมื่อวานได้ ฉันก็จะอยู่ตรงนี้กับเธอเสมอ น้ำตาไหลลงบนแก้มของเขา แต่เป็นรอยยิ้มที่อบอุ่นที่สุดในรอบหลายปี เขาหลับตา ลมหายใจสงบ เสียงนาฬิกาเงียบลง เวลาหยุดเดิน และในความเงียบนั้น โลกทั้งใบเหมือนจะยอมให้เขาได้พัก อยู่กับเมื่อวาน ไปตลอดกาล